ที่เจ้าของลำต้องการให้อยู่บริเวณนี้แล้วเป็นไฟกระพริบสีแดงตรงนี้นะครับ แจ้งเราได้
สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน ผมโพเดน 3 FDY แหลไปเรื่อย Channel นะครับผม เดี๋ยวนี้ครับพวกเราคนรัก RC นะครับ เราจะมาเริ่มงานกันนะครับผมวันนี้ก็จะเป็น EC 135 นะครับ อันนี้เป็น 4 Blade นะครับผม เป็นโปรเจกต์หาง brushless นะครับผมแล้วก็ใส่นะครับนักบินขยับได้นะครับทั้ง2นาย อันนี้ พี่เจ้าของนะครับจะส่งมาแต่งเพิ่มเติมนะครับ ก็คือใส่ไฟสเกลนะครับผมแล้วก็เป็นไฟสเกลที่ควบคุมผ่านวิทยุที่เราเล่นได้เลยนะครับผมก็จะเล่น step ไฟได้ สั่งเปิดสั่งปิดได้แล้วก็สั่งเล่น step ไฟได้นะครับ อันนี้ที่ท่อไอพ่นนะครับเอาเป็นไฟ สว่างวาบนะครับผมนะครับ มันก็จะสวยขึ้นมานะครับผมส่วนที่ด้านล่างตรงนี้นะครับพี่เจ้าของขอเป็นสีแดงกระพริบนะครับผมก็จัดการให้นะครับ เดี๋ยวผมขอทำการเอาตัว body ออกมานะครับ แล้วติดตั้งชุดไฟสเกลนะครับผม เอ้ยไม่ใช่ครับเอาตัวโครงเฟรมออกมานะครับ แล้วก็ติดตั้ง ชุดไฟสเกลเข้าไปด้านในนะครับผม ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ EC 135นะครับ ส่งมาอัปเกรดนะครับ ติดไฟสเกลนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ นักบินขยับได้นะครับ2นายนะครับ ขยับพร้อมกันก็ได้นะฮะ โอเคครับ แล้วก็นี่ครับไฟสเกลที่ท่อไอพ่นเป็นแบบสว่างวาบนะครับ สว่างวาบแล้วก็ดับไปนะครับผม ทั้งสองข้างนะครับ ซ้ายและขวา โอเคครับ นี่นะครับผมส่วน step ไฟนะครับ สามารถสั่งได้ด้วย วิทยุนะครับผมนี่นะครับจะมีปุ่มอยู่ด้านหลังนะครับผม อันนี้จะเป็น button key นะครับ ทางฝั่งซ้ายนะครับ เมื่อกดนะครับ กดไปเรื่อยๆ step ไฟจะเปลี่ยนเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะกดไปเรื่อยๆจะเปลี่ยนเป็นกระพริบนะครับ เห็นไหมครับ กระพริบรัวแล้วเดี๋ยวอีกทีนึงจะกระพริบช้าลง อีกทีนึงก็เป็นไฟแช่นะครับ กดอีกทีนึงก็คือดับสามารถสั่งปิดสั่งเปิดได้ กดอีกทีนึงก็จะวนมาโปรแกรมหลักที่ผมตั้งไว้นะครับ ก็คือเป็นไฟท่อไอพ่นสว่างวาบๆนะครับผม ส่วนไฟสเกลข้างล่างกระพริบ เรียบร้อยครับ
ไปนะ นี่ครับผมก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เช็ค stabilize นะครับซ้ายปล่อยนะครับ ขวาปล่อยนะครับ บิดหางปล่อยหยุดนะครับบิดหาง ปล่อยหยุดนะครับ ถอยหลังปล่อยนะครับ เดินหน้าปล่อยหยุดนะครับโอเค stabilize ทำงานปกติกล่องทำงานปกตินะครับ ดาวเทียมก็จับได้เยอะนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ แล้วก็สังเกตไหมครับไฟสเกลนะครับผมที่ติดนะฮะ
เดี๋ยวขอซูมหน่อยค่ะ
เดี๋ยวมาใกล้เนาะ ที่บริเวณ เห็นไหมครับที่บริเวณ ท่อไอพ่นนะครับจะเป็นลักษณะไฟสเกลวาบนะครับ ก็จะได้สมจริงนะครับถ้ากระพริบกระพริบมันไม่สมจริงหรือว่าไฟค้างมันก็จะแช่นะครับผมอันนี้จะเป็นลักษณะสว่างวาบ สองข้างเลยนะครับ เห็นไหมครับอีกข้างหนึ่งก็มีนะฮะ แล้วก็ที่ด้านล่างก็จะมีไฟสเกลกระพริบนะครับอันนี้ตามโจทย์ของเจ้าของลำนะครับที่เจ้าของลำต้องการให้อยู่บริเวณนี้แล้วเป็นไฟกระพริบสีแดงตรงนี้นะครับ นะครับแกล้งเขาได้นะครับ Position Hold ทำงานปกติครับเราจะแกล้งเขายังไงเราปล่อยเขาจะดึงกลับมานะฮะ
เอาใหม่เอาใหม่ค่ะ
เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เราแกล้งเขายังไงเขาจะกลับไปที่ position ของเขานะครับโอเคครับก็เดินทางสวยๆนะครับ ลำนี้นิ่งมากๆนะครับเพราะว่าหางเป็น brushless หางนิ่งกริบครับผม ปล่อยฟึบนะครับเบรก
<laughs>
โอเคครับผมก็เดี๋ยวเป็นวงกลมนะครับวงกลมเลข8โอเคครับอันนี้วงกลมนะฮะ อันนี้นกกระซูมเข้าไปหน่อยก็ได้ นี่ครับ บินวงกลมอัตโนมัตินะครับ เลข8นะครับ เสียงนะครับจะเป็นเสียงที่มาจากหางนะครับผมก็จะเป็นเสียงใบพัดวักอากาศนะครับผมเพราะว่าจำนวนเบสของเขามี8ใบนะครับ เสียงเขาก็จะมี ลักษณะเสียงก็คล้ายๆ duct fan นะครับผม โอเคอันนี้ก็บินเป็นเลข8นะครับแล้วก็กลับมาเป็น normal ก็เบรกปุ๊บ โอเคครับ นี่ครับเห็นไฟสเกลชัดเจนนะครับที่ใต้ท้องลำ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะ
อันนี้กลับ Return Home นะครับ ลำนี้เป็นลำมือหนึ่งนะครับผมชุดไฟทุกอย่างมือหนึ่งหมดนะครับ ผมก็ test return home ให้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นชุดไฟที่ไม่ใช่มือหนึ่งไม่ได้เบิกใหม่นะครับผมก็จะไม่ test return home นะครับเพราะว่าการทำงานของชุดไฟเขาอาจจะไม่ 100% ในแต่ละลำนะผมเคย test แล้วนะครับ แบตเตอรี่ด้วยนะครับอันนี้มือหนึ่งหมดทุกอย่างนะครับก็เลยกล้าบินนานนะครับผม เราก็ต้องพูดกันไปตามหลักของความเป็นจริงนะครับเพราะว่าบางทีบางอย่างเนี่ยมันเป็นชุดไฟที่ไม่ใช่เบิกใหม่มือหนึ่งการทำงานของเขาอาจจะไม่ 100% แล้วนะครับผมเคยลองแล้วนะครับไม่ว่าเป็นแบตเตอรี่หรือเป็น servo นะครับมันเป็นมีปัญหาสูงๆนะครับมันจะเสียหายที่ตัวลำค่อนข้างเยอะเราก็ save เอาไว้ก่อนดีกว่านะครับแต่สำหรับตัวนี้มันเบิกใหม่มือหนึ่งหมดนะครับแล้วก็ test บินนานๆแล้วครับไม่มีปัญหาใดๆเราก็ test ให้เต็มรูปแบบได้เลยนะครับผมโอเคครับเรียบร้อยครับนี่ครับมาดูความสวยงามครับ นี่นะครับไฟสเกลนะครับตามสั่งนะครับผม ที่บริเวณท่อไอพ่นนะครับผมเป็นไฟวาบเนี่ยครับข้างล่างก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผมส่งงานครับลำสวยๆครับผม 4 blade EC-135 นะครับ แต่งหางเป็น brushless นะครับชุด head เป็น4 blade นะครับแล้วก็นักบินนะครับทั้งสองนายขยับได้ นี่นะครับ นี่ครับขยับตาม stick เลยนะครับ aileron นี่ rudder โอเคครับผมเรียบร้อยครับ มาเล่น RC นะครับเพื่อนๆนี่ครับ สวัสดีครับ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ